สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาพบกับแม่ติ๋มเชฟประจำบ้านอีกเช่นเคยนะคะ ค่ะแม่ติ๋มจะพาทุกคนมาทำน้ำพริกนะคะ น้ำพริกเอาไว้สำหรับแกงหน่อไม้ดองนะคะ นี่เป็นสูตรของแม่ติ๋มนะคะ ค่ะ ส่วนผสมของน้ำพริกเนี่ยมีนี่ค่ะ นับจากนี้ก่อนนะตะไคร้ข่านะคะ นี่ผิวมะกรูดนะคะ นี่กระเทียม อันนี้หอมแดง พริกขี้หนูสวนนะคะพริกขี้หนูนะเนี่ยแล้วก็พริกแห้งนี่นะคะ แล้วก็มา พริกไทยเม็ดนะคะค่ะนะคะ แล้วก็เราก็ใส่เกลือไปนะคะ ก็มีกะปินะคะ น้ำพริกนี้นะส่วนผสมมันจะต้องของแม่ติ๋มต้องใส่ปลาทูด้วยนะคะนี่นะคะ คืออันนี้เป็นสูตรของแม่ติ๋มนะคะ แกงหน่อไม้ดองแม่ติ๋มต้องใส่ปลาทูด้วยนะคะ
ปลาทูนี่เป็นปลาทูอะไรคะแม่ติ๋ม
ปลาทูนึ่งค่ะปลาทูนึ่ง ปลาทูนึ่งเนี่ยค่ะ แล้วก็มาแกะเอาแต่เนื้อนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็พอน้ำพริกเราละเอียดแล้วถึงเอาอันนี้โขลกลงไปนะคะ
ค่ะไปดูวิธีการทำกันเลยค่ะ
ค่ะ แม่ติ๋มก็จะเอาเนี่ยนะส่วนผสมทุกอย่างลงไปนะคะ เอาไปปั่นเลยนะคะ ทุกคนก็เอาสูตรนี้ไปทำได้นะคะ สูตรของแม่ติ๋มนี่แหละ นะคะเราปั่นนี้ให้ไอ้นี่ก่อนแล้วค่อยใส่พริกนะ อันนี้ก็เอาพริกลงนะคะ พริกขี้หนูลง
ใส่พริกแห้งลงไปนะคะพริกแห้งของแม่ติ๋มนี่ใช้เป็นพริกแห้งเม็ดใหญ่นะคะ
พริกแห้งเม็ดใหญ่เราเอามาหั่นแบบนี้เราเอาเม็ดออกบ้างนิดหน่อยนะคะ
เสร็จแล้วก็ปั่นต่อนะคะเพื่อนๆ
ใส่พริกไทยเม็ดด้วยนะคะ นี่ค่ะ ใส่เกลือลงไปหน่อย
ใช้เป็นเกลือเม็ดนะคะของแม่ติ๋ม
เกลือเม็ดค่ะ ค่ะนี่ค่ะทุกคนแม่ติ๋มก็ออกจากเครื่องนะคะมาใส่ครก เพื่อจะมาโขลกให้มันละเอียดแล้วถึงจะเอาปลาทูมาโขลกในนี้นะคะ ค่ะแม่ติ๋มจะเติมกะปิลงไปนะคะ นี่ค่ะเติมกะปิลงไปใส่กะปิลงไปนะคะนี่นะคะ ค่ะ พอน้ำพริกนี้ละเอียดแล้วถึงจะเอาปลาทูโขลกลงไปนะคะ นี่ค่ะ นี่นะ
อันนี้ละเอียดเท่านี้นะคะแม่ติ๋มบอกเดี๋ยวเราก็จะใส่ปลาทูลงไปเลยค่ะ
ค่ะนี่เราเอาปลาทูลงนะคะ
เสร็จแล้วเราก็ตำต่อเลยนะคะเพื่อนๆตำให้เข้ากับน้ำพริกของเราที่เรา ตำไว้ตอนแรกนะคะให้ส่วนผสมเข้ากันค่ะ
ใช้พลังมากๆนี้ ค่ะแค่นี้ก็ได้แล้วนะคะน้ำพริกแม่ติ๋มนะคะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วออกเก็บแม่ติ๋มก็จะเก็บ ใส่กระปุกไว้นะคะ เอาไว้คอยติดตามนะว่าแม่ติ๋มจะแกงหน่อไม้ดองนี่ใส่อะไรนะคะ ค่ะ นี่ค่ะ หน้าตาเป็นอย่างนี้นะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยน้ำพริกแม่ติ๋มนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ค่ะ ค่ะทุกคนคะแม่ติ๋มก็ขอฝากคลิปนี้ด้วยนะคะ ชอบคลิปนี้ก็ อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกิ้งๆให้แม่ติ๋มด้วยนะคะ เพื่อจะได้ชมคลิปใหม่ๆต่อไปนะคะ ค่ะแม่ติ๋มฝากคลิปนี้ด้วยนะคะ ฝากทุกคนด้วยค่ะ ค่ะ บ๊ายบายค่ะ